สำหรับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
โดยกิจกรรมในช่วงเช้า พระครูวิจิตรอาภากรเจ้า
จำนวนสิบรูปที่เจริญพระพุทธมนต์
เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพ
ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา
พร้อมด้วยพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์
พัชร
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
สุขาวโร เจ้าวาดวัดเกิดการ
และพระเถรานุเถระในตำบลคลองสาม จำนวน แปด รูป เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์ ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี
สันติเคยามุนิวารวจนังสาธ
สามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีข้าราชการ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และประชาชนในเขตตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนข้าราชการพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง พร้อมด้วยคณะข้าราชการอำเภอคลองหลวง คณะผู้แทนศิษย์วัดพระธรรมกายและประชาชน จะได้ร่วมกันประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ ส่วนช่วงเย็นเป็นพิธีถวายเครื่องสักการะวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ธรรมกาย สอง
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน และภาคประชาชนอาทิ กองทุนแม่แผ่นดินอำเภอคลองหลวง มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญู สมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวง เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะ พร้อมทั้งวางพานพุ่มเงิน พานพุ่มทอง พานธูปเทียนแพ ณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
ด้วยข้าราชการพลเรือน ทหาร
พัชรสุธาพิมลลักษณ์
ตำรวจ
พระบรมราชินี
สมาคม ชมรมมูลนิธิ
ก่อนที่นายอำเภอคลองหลวงจะได้กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล
องค์ราชินีของแผ่นดิน และเป็นศูนย์รวมความจงรักภักดี
และประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ในโอกาสมหามงคลในครั้งนี้ค่ะ
พระ บุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น